วัดพระแก้ว ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น และโปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวัง และเป็นสถานที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต พระแก้วมรกต หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย ประดิษฐานในพระอุโบสถของวัดพระแก้ว เชื่อกันว่าพระแก้วมรกตคุ้มครองแผ่นดิน และเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง ภายในวัดเต็มไปด้วยพระอุโบสถ พระระเบียง พระวิหารยอด พระปราง และเจดีย์ที่ประดับด้วยศิลปะไทยอย่างวิจิตรการตา โดยเฉพาะกำแพงรอบพระระเบียง ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ยาวที่สุดในประเทศไทย วัดพระแก้วเป็นสถานที่ที่ประชาชนชาวไทย และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมากราบสักการะไม่ขาดสาย ทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรมที่สะท้อนภูมิปัญญาไทย วัดพระแก้วไม่ได้เป็นเพียงวัด หากยังเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทย และเป็นส่วนหนึ่งของพระบรมมหาราชวัง ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ของแผ่นดิน เช่น พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และพระราชพิธีบรมราชาภิเษก